สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยจะพามาปลูก ฟ้าทลายโจรนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ฟ้าทลายโจรตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการนะคะ บ้านพี่ต้อยมีฟ้าทลายโจรต้นใหญ่ แล้วเม็ดเขาก็ร่วงนะคะ พี่ต้อยก็จะมาปลูกลงถังถุงดำนี่ค่ะ ต้อยก็ เตรียมดินลงถุงดำแล้วนะคะ ไม่ได้ปลูกในแต่จริงๆที่มีปลูกปลูกในกระถางนะ แต่วันนี้จะปลูกลงถุงดำจะได้มันเยอะ นี่พี่ต้อยก็เอาต้นอ่อนมาตึมเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นอ่อนเยอะ นี่ค่ะ ต้นอ่อนฟ้าทลายโจรเยอะเลย อุ้ยวอมาพอดีใครจะกินไอติมบ้าง <laughs> เลี้ยงนะคะ เลี้ยง เลี้ยงไอติมวอค่ะ นี่ค่ะพี่ต้อยก็เอาลงดินปลูกเดี๋ยวเราก็ลดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะ ฟ้าทลายโจรติดง่ายค่ะแค่ปักก็ติดแล้วนะ แต่นี่เอาต้นอ่อนปลูก ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการนะเห็นข่าวออกว่า มันต้านโควิดได้แล้วก็กระชายอีกอย่างพี่ต้อยจะปลูกกระชายกับฟ้าทลายโจร แล้วตอนนี้ ยังมีคนเอาสะเดามาปลอมเป็น ฟ้าทลายโจรนะ ช่างคิดนะคนเรานี่คนหัวแหลมดีจัง <laughs> แต่ว่ามันไม่เป็นอันตรายแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ฟ้าทลายโจร นี่ค่ะ ปลูกแล้วเดี๋ยวพี่ต้อยค่อยลดวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เตรียมดินใส่ถุงไว้แล้วค่ะถุงดำเนี่ย ถุงดำซื้อมีเยอะค่ะซื้อมาเพาะต้นไม้ ฟ้าทลายโจรพี่ต้อยเยอะค่ะถอนมาเมื่อกี้ มันปลูกในกระถางต้นใหญ่นะเราก็ถอนลงมาปลูก เอ่อ ลงไอ้นี่จ้ะแยก กระชายก็จะปลูกนะคะปลูกกระชายกระชายที่พี่ต้อยลงคลิปไปอ่ะปลูกลงดิน เผอิญฝนตกน้ำมันท่วมอ่ะนมมันก็ไม่ออกเลย นมมันก็ไม่ออกมีแต่ต้นงามค่ะ ต้นงามแต่ไม่ยอมออก ไม่มีนม ไม่ใช่กระชายตัวผู้นะ แต่น้ำมันท่วมมันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ลดด้วยจุลินทรีย์ เยอะค่ะ ต้อยเตรียมใส่ดินไว้แล้วนะ ซื้อดินมาถุงละยี่สิบบาทนะคะ ดินถุงละยี่สิบเติมหน่อย ยี่สิบบาท นี่ค่ะฟ้าทะลายโจรต้นน่ารักเลยอะเนี่ย ถ้าปล่อยไว้ในกระถางที่มันมีต้นใหญ่อยู่มันก็แก่น พี่ต้อยก็เลย เอาแยกมาปลูกดีกว่า คนมีพื้นที่ตอนนี้ ปลูกฟ้าทะลายโจรดีนะคะมันเป็นสมุนไพร ไทยต้านโควิดด้วยแต่ว่าเขาก็เวลากินก็ต้อง ระวังนะคะเพราะว่า ต้องดูอ่านก่อนด้วยว่าเรากินได้ไหมเพราะว่าสมุนไพรไทยเราอะสรรพคุณมีแต่ เวลากินมันก็ต้องดูด้วยว่าเราต้องกินปริมาณยังไง เราเป็นเราไม่สบายเราต้องกินให้ถูกอะค่ะ เนี่ย ถ้าไม่มีต้นอ่อนก็กิ่งก็ปักได้นะคะแต่นี่เรามีต้นอ่อนเราก็ปลูกต้นอ่อน ต้อยเตรียมดินไว้ประมาณ เจ็ดนะคะเจ็ด ก้มหยิบก่อน นี่ค่ะต้นนิดเดียวนะคะ รากเขาเนี่ย นี่ ตอนพี่ต้อยเจ็บคอพี่ต้อยไม่สบายเป็นเหมือนอาการเป็นหวัดเมื่อก่อนนะ แต่ตั้งแต่ใส่แมสเนี่ยดูแลตัวเอง กลัวเป็นหวัด เดี๋ยวนี้กลัวไอกลัวเจ็บคอมากตื่นมาก็ <laughs> ไม่เจ็บคอไม่อะไรก็โชคดีนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ภาวนาขอให้ ชีวิตรอดพ้นไปจากโควิดนะคะ ให้ผ่านโควิดไปได้ เราผ่านช่วงนี้ไป โอเคเราก็จะได้ไปเจอญาติพี่น้อง ไปทำอะไรที่เราต้องการนะคะตอนนี้ก็ทุกคนก็ได้แต่ ภาวนานะคะ ญาติเจ็บญาติป่วยญาติตายบางทีเราก็ไปหากันไม่ได้นะคะ สมุนไพรไทยตอนนี้เราก็เป็นที่ต้องการเนี่ยพี่ต้อยก็เลยมาปลูกเพราะบ้านพี่ต้อยมีฟ้าทะลายโจรปลูกในกระถางไงแล้วเขาอะ ร่วงไงเม็ดน่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยังติดดินอยู่เลย นี่ค่ะพี่ต้อยแซะมาจากกระถาง ติดดินอยู่เลย เดี๋ยวเอาดินลงไปเลย เขาขึ้นง่าย แล้วเราปลูกเขาเนี่ยเขาขึ้นง่ายมากนะคะ เพราะว่าไปเอากิ่งมาปักยังติดเลย เดี๋ยวพี่ต้อยวางไปเลยวางวางในนี้ไป ตอนนั้นพี่ต้อยเจ็บคอเมื่อก่อนนะที่โควิดยังไม่มาพี่ต้อยก็เด็ดเนี่ยแหละไปชงน้ำร้อนกินสดๆอะค่ะ ชงน้ำร้อนดื่มน้ำมันขมนะแต่มันก็หายเจ็บคอนะคะ ไม่ได้ทำเป็นอะไรไม่ได้กินแคปซูลอะไรหรอกก็เด็ดๆเนี่ย เป็นต้นไม้ประจำบ้านเรา เนี่ยปลูกในกระถางเนี่ยเขาร่วงขึ้นเต็มอะค่ะบางทีปลิวไปขึ้นตามซอกหินก็มีนะขึ้นง่าย ฟ้าทะลายโจร นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะรดน้ำปลูกใส่กระถางแหละ อืม เอ้ยใส่ถุงทำไว้ นี่แซะมาทั้งกระผีกลงไปทั้งกระผีกเลยดีกว่า <laughs> กระผีก ส่งกำลังใจให้คนไทยทั่วประเทศนะคะคนไทยทุกคนนะคะ ทุกคนขอให้ผ่านพ้นจากโควิดนะคะช่วงนี้ก็วิกฤต ทุกคนก็ได้จะส่งกำลังใจให้กันนะคะ เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน ค่ะ อืม ปลูกได้เจ็ดถุงนะคะจริงๆอะงอกเยอะเมื่อก่อนปล่อยตายไงเมื่อก่อนนี้แม่โควิดไม่ค่อยนะไม่ค่อยได้สนใจ เดี๋ยวจะปลูกกระชายด้วยค่ะกระชายปลูกในขวดนะคะ อันนี้ปลูกฟ้าทะลายโจร นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ต้อยค่อยเอาน้ำลดจุลินทรีย์หนึ่งต้น ทั้งหมดปลูกเจ็ดต้นนะคะ ถุงมัน นั่นหน่อยนะ เออเวลาถ่ายกล้องหน้าเนี่ยเวลากลับหลังกล้องอะทำไม่เป็นอะ เราจะกลับยังไงนะ กลับไม่ได้ เสร็จแล้วค่ะฟ้าทะลายโจรเดี๋ยวต่อไปก็จะปลูกกระชาย โอเคนะคะไม่ประมาท กาดอย่าตกนะคะเราจะสู้โควิดไปด้วยกันเนี่ยพี่ต้อยก็วางเดี๋ยวพี่ต้อยกลับถ่ายดีกว่า กลับถ่ายให้ดู นี่ค่ะ เยอะขึ้น แล้วก็สมุนไพรไทยเนี่ย มีประโยชน์แล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ ทุกบ้านต้องมีนะคะ ฟ้าทะลายโจรวิตามินซีวิตามินซีก็ดีนะคะต้านโควิด ปลูกแค่นี้เหงื่อออกฝนมืดมามันจะฝนจะตก วิตามินซีก็ต้านโควิดนะคะ เปรี้ยวๆในแสงแดดก็ด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่ต้อยก็ปลูกได้ เจ็ดต้นละเดี๋ยวพี่ต้อยจับกล้องถ่ายให้ดู โอเคค่ะไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ bye เดี๋ยวพี่ต้อยถ่ายให้ดูค่ะเห็นไหม เนี่ย บังกล้องปะ นี่ค่ะ ฟ้าทลายโจร <laughs> เห็นเท้าพี่ต้อย โอเคนะคะเห็นไหมล่ะ บายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะบายบาย จุ๊บสวัสดีค่ะ ทุ่งนาด้วย